สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็กิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับโอ้โหฟีฟ่า Online 4 กิจที่แล้วผมก็ พลาดนะครับก็คืออัดคลิปไปแล้วคอมเสียนะครับผมแม่งคลิปอยู่ในคอมแล้วคลิปหาย กลายเป็นชิปหายไปเลยครับโอ้โห คือ พลาดนะครับคลิปที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมั้งนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ The Free Agent ครับโอ้โหรูปสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับทั้ง2ปีเลยนะปี ที่แล้ว LOL ก็อย่างสุดนะปีนี้มาอีกแล้วนะครับโอ้โห คือกิจกรรมรูปแบบนี้ก็อีกแล้วครับ Power Up อีกแล้วครับ Power Up เพื่อที่จะ ได้นักเตะ คูณ2นะครับ ที่เราไม่ต้องหรือต้องหรือไม่ต้องหรือต้องหรือไม่ต้องนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะได้การ์ดเยอะขนาดไหนนะครับกิจกรรมนี้ผมว่าจะ แลกสัก 8,000 แล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากได้ไอคอน110แหละผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนถ้ามันไม่ได้โดอ้วนมันก็ไม่คุ้มอะไรนะครับ มาครับผมแลกเชลกันเลยดีกว่านะครับ 8,000 บาท เงิน 8,000 นี้เราใช้ได้ง่ายมากเลยนะครับหานี่ยากยากนะครับผมไปครับยืนยันกันแรกครับ 8,000 บาท ไป800,000 FC นะครับโอ้โหเรียบร้อยครับแลกไป แล้วก็ กิจกรรมนี้นะครับผม รับเลยฮะ โอ้โหซอง ใส่ซองไม่สวยเลยนะครับ กรรมนี้ต้องสะสม ticket นะครับโอ้โห รูปแบบที่2แล้วกันนะครับกดทีละ10ไปก่อนครับ2ใบเอ้าได้บวก8เลยเหรอ ได้ลุ้นบวก8ครับโอ้โหอะไรวะเฮ้ยมาถึงได้เลยเหรอออกง่ายเหรอโอ้แต่เป็นบวก3ถึงบวก8นะบวก7ถึงบวก5ถึงบวก8ไหมอ่ะใบใหม่เนี่ย อีก10ครับ2ตัวครับ ไปอีก10 1ตัวครับ2ตัวครับผม ไปอีก10ครับ อ่ะไม่ได้เลย ไปครับ อ่ะ ตัวกูว่าเฮ้ย ตัวเดียวครับโอ้เกลือเหรอ เกลือปะเนี่ย1ตัวครับผม ไปอีกครับ อีก1ตัวครับ โห200ได้ประมาณ11ตัวแล้วผมลองกด200ทีไปดูเนี่ยว่ามันจะได้10ตัวขึ้นไหมนะครับคือแบบ ไป1ครั้งเฮ้ย20ตัว เฮ้ย ได้เยอะกว่ากัน2เท่าเลยนะ บ้าไปแล้วบ้าหรือเปล่า เฮ้ยเมื่อกี้ดวงมันมาเราลองมาแลกอันนี้ดูครับ power up มา power up เอ้ย power up ได้2ตัวครับได้2ใบครับโอ้โห เอ็ดเค ดวงแม่งมาเกินนะครับ เอา20อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับไอ้200อีกครั้งหนึ่งครับเปิดได้20ใบอีกปึ๊บ ปึ๊บ14เอาได้ไอคอนครับโอ้แต่ไอคอนไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผม ขอ power up อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันน่าจะต้องแตก power up แน่นอนครับเล่นสูตรครับเล่นสูตร กดรีหนึ่งทีครับแล้วก็กลับมา power up power up ไม่ต้องแดงซ้ำครับผม ไปครับ อ่ะอีหยังของมึงนี่ ไปครับผม power up โอ้โห ไม่ได้ครับผมโอ้อะไรวะ กดทีละ10ต่อครับครั้งสุดท้ายอ่ะ2ครับ ขอให้ถึง18แล้วกัน4 5ตัวแล้วครับ เฮ้ย4ตัวเลยเหรอ อีก3ตัวครับทุกคน อีก1ตัวครับ เฮ้ย โอ้โหแต่ก็ไกลอยู่นะถ้าจะเอา2รอบอีกโอ้โห4ตัว ไปอีก โอ้โห ไม่มาเลยสักตัวรอบสุดท้ายครับ มาอีก โอเคไม่มาสักตัวครับ power up เลยไหมถ้าเกิด เราไม่ power up ใช่ไหมครับเราได้2เลย ถ้า power up ไปก็18จะเหลือกลับมาอีก10ผมว่าแลก2ครั้ง24คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับแลกไปเลยดีกว่า นะเราอย่าไปเสี่ยงครับ ไม่คุ้มเสี่ยงนะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับอีเวนต์เล่นอย่างนี้นะครับโอ้โห ได้มาประมาณ5ใบนะครับการ์ดสุ่มลุ้นบวก8นะครับผม ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าโอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป รับของรางวัลกันที่หน้าเกมเลยดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ารับของกันแล้วนะครับโอ้โหรูปโหลดช้านิดนึงนะครับมาเดี๋ยวเรารับของกันก่อนนะครับเดี๋ยวรอผมรับของเสร็จเดี๋ยวก็ ไปเปิดการ์ดกันนะครับว่ามันจะคุ้มหรือมันจะเกลือนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนรับของเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมไปฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็รับของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหภาพบางอันก็ไม่ขึ้นว่ะ มันเป็นที่คอมผมหรือว่าเป็นที่อะไรเนี่ยไอคอนนะครับ ไอคอนกี่ใบเฮ้ยไอคอน5ใบเลยเหรอ อะไรเนี่ยบั๊กปะเนี่ย อะไรเนี่ยการ์ดมั่วปะเนี่ย ว่าไม่ใช่แล้วผมว่าการ์ดรูปมันมั่วทุกคน เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ารูปเปลี่ยนไปอีกแล้วเอ้า อะไรวะเฮ้ยผมรับตังค์ก่อนแล้วกันนะครับหลอนแล้วเนี่ย อ่ะ7ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะครับ 21,000นะครับผมมีตังค์อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ อีก 24,000ครับเฮ้ย M เยอะจัด 11,000ครับ 12,000ครับ อีก600ครับ อีก 4,500ครับ อีก800ครับหัวดีที่เหลือไม่ใช่แล้วนะครับโห M ได้ 60,000 กว่าเลยเหรอ M อย่างคุ้มอ่ะทุกคน โอเคครับผมกลับมาที่หน้าแพ็คแล้วน่าจะกลับมาปกติแล้วมั้งเนี่ย ปกติแล้วมั้ง อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ใช่ละเฮ้ย เดี๋ยวทุกคนนี่การ์ดอะไรวะ อ๋อมันไม่มีรูปเหรอ เฮ้ย ไอการ์ดที่ผมได้มานี่ อะไรวะเฮ้ย ไอ้มันเป็นที่น่าจะเป็นที่คอมผมแล้วแหละเนี่ยรูปไม่ขึ้นเนี่ย อะไรวะเนี่ยแล้วกูจะดูการ์ดยังไงวะแล้วกูควรเปิดอันไหนก่อนเนี่ยฮะ <laughs> อะไรวะเฮ้ยบั๊กไอ้บ้า ไม่เป็นไรครับผมอ่านชื่อเอาก็ได้เลยครับโอ้โหอะไรของแม่งวะเนี่ย ผมลองใกล้ละไล่การ์ดนี้ดูสัก10 ใบนะครับ ลองดู rate หน่อยนะครับผม เฮ้ย LOL ครับ อิตาลี CDM โอ้โห มันชื่อว่าอะไรวะ เอ้ยอะไรเนี่ยมีแตะปีกเนี่ย โอ้ผมน่าจะ ผมน่าจะอัปเดตไม่เสร็จหรือเปล่าวะ มันก็ไม่มีอะไรให้อัปเดตแล้วนะเว้ย ทำไมมันขึ้นไม่เต็มวะโอ้โหเอามาดูการ์ดอื่นดีกว่านะครับ มีการ์ดอะไรบ้าง อ่ะมีการ์ด บวก5นะครับ โอ้104บวก5ครับผม10ใบกดเลยครับผมรูปการ์ดก็ไม่ขึ้นนะ ผมอาจจะต้องโหลดลบใหม่นะครับไม่อย่างปั่นเลยครับเฮ้ยปีใหม่ปะเนี่ยเฮ้ย FA ว่ะ ป๊อกบาบวก5ป๊อกบาบวก5 4,400โอ้โหป๊อกบาปีนี้ การ์ดสวยว่ะ แต่ว่าพลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว่ะโอ้โหได้ปีใหม่ตัวเดียวนะครับทุกคน110ล้วนเลย ไม่มีเลย112 113ไม่มีเลยนะครับ110ล้วนๆ โอ้ผมแม่งงงกับการ์ดแล้วเนี่ยชิบหายแล้ว อะไรของการ์ดวะเนี่ยเฮ้ย โอ้อ่านชื่อแล้วกันนะครับต้องใส่การ์ดใหม่ผมยังอัปเดตไม่เสร็จว่าคอม ผมช้าเหรอ งงนะไปครับผม100ไม่ต้องคัดครับ ไป เลวงเลวานอิบรงอิบลานะครับ ตัวดับ top เลยครับมาแล้วผิวสีเบอร์8เหรอ เฮ้ยไม่ใช่กูตกใจนึกว่าอิตาลีที่ไหนได้หน้าเห็นคางนึกว่านี่เว้ย มันเหมือนไอ้เนี่ยไอ้บาโลเตลลี่อะคางมันอะมันเป็นคนอิตาลีครับอันนี้มันฝรั่งเศสเดี๋ยวกูมัวชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โห รูปการ์ดก็ไม่ขึ้นให้กูชิบหาย อ่ะอันนี้นะครับ ขออภัยจริงๆนะครับรูปการ์ดมันไม่ขึ้นอ่ะดูยากเลยทุกคน ปีใหม่ปะโอ้โห back to back ครับ21เบอร์21เป็น ปีกซ้าย โอ้โห มาโคอาเซซิโอนะครับ ตัวนี้จริงๆมันเล่นขวาใช่ป่าวะ ต้องเล่นขวาดิมันถนัดเท้าซ้ายอะตัวเนี้ย ไปเป็นปีกซ้ายซะแล้วนะครับล่าสุด การ์ดกูแม่งดูโคตรยากเลยผมต้องอ่านชื่อเอาอะทุกคน ดูในคอนมีใบเดียวนะครับ บวก3ถึงบวก8โอ้แม่งเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมาดาบ50ครับผม ปีใหม่ดาบ50ครับ ไม่ต้องคัดครับตัดเลยแล้วกัน ท็อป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 อิบลงอิบลาก็ได้ครับ เอามาใส่ฟูลแมนยูน่าจะโหด มา เบอร์9เฮ้ยแขนยาวใครวะโอ้โหสเปนตอเลสเหรอ โอ้โหตอเลสครับทุกคน ปีนี้มันไม่เก่งเหรอพลังโคตรน้อยเลยครับตอเลส แต่เป็นตอเลสผมสั้นนะตอเลสแอตมาดริดนะครับ น่าจะอายุเยอะแล้วนะครับร่างนี้โอ้โหแต่หล่อเลยนะครับ รูปมาแล้วโอ้โห เหลืออีกเยอะเลยทั้งใส่มันกำลังอัปเดตอยู่นะครับ คอมผมน่าจะกำลังอัปเดตอยู่นะครับผมมาดูการนี้กัน ลุ้นไอคอนด้วยนะครับ20ใบกดทีละ10ไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่าการนี้ลุ้นไอคอนนะผมไม่ได้อ่านนะครับ อย่างมึนอะไอคอนครับผิวสีครับ ใครเอเซียน แน่นอนครับ 7,000M หรือเปล่า 7,000M ครับโอ้โหเอเซียนครับ โอ้โห โอ้โซล่า คัดใหม่ครับ2ตัว เดปายครับ โซชาด้วยนะครับโอ้โห ไปอีก10ใบครับโดองโดอ้วนอะไรก็แบบ ฟุกๆหน่อยนะครับ ไอคอนมาอีกแล้วเฮ้ยรองเท้าอย่างนี้ใครวะเนี่ยไม่ใช่ละแคมเบล โซแคมเบลครับโอ้ไม่แพงหรอก1,500 1,500ถูกชิบหายเลย ถูกเกิน เอาคาวานี่มา2ตัวเลยอ่ะ ไปอีกทีนึงครับ แพงๆหน่อยพวก โอ้ย LOL ครับลินการ์ดไหมเนี่ยไม่ใช่ครับ ผมผอมเหมือนกันใครวะ เฮ้ย พลัง107เลยเหรอ โคดาโด เฮ้ย พลังอย่างเวอร์ทุกคน เนี่ย107เลยเหรอ106ไปเยอะนะ107เลยเหรอ ปีกด้วยนะโคดาโด แล้วก็ได้โมเรียนเตสเอฟเดโก้ ไม่แจ่มเลยโอเคทุกคนรูปแม่งมาหมดแล้วโอ้โห แม่งเปิดจะหมดแล้วรูปเพิ่งมาทุกคนดูดิเนี่ยโคตรกวนตีนเลยนะครับ โอ้โหมึงกวนเกินเอาเป็น อันนี้เท่าไหร่บวก6ถึงบวก8บวก6ถึงบวก8บวก3ถึงบวก8นะเอาบวก3ถึงบวก8ก่อนแล้วกันนะครับ การนี้93เองนะครับไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับไป BTB ครับผอมๆแห้งๆหลังน่าจะน้อยนะครับ อิตาลีครับแบ็คครับ บวก8ครับผมโอ้โห ฟอเรนซี่นะครับแล้วทีนี้ไอ้แม่งบวก3หรือบวก8ออกบวก8แล้วไอ้พวกนี้มันจะออกบวกอะไรวะเนี่ย ผมขอเปิดเป็นไอคอนก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยหวังอะไรกับไอคอนนะเอาการนี้ก่อนแล้วกันนะครับ3 ถึง 8อีกทีนึง FA ครับนะครับไม่ใช่นะครับมันเป็น FA ของ Free Agent นะครับไม่ใช่ FA ครับนะครับผมเฮ้ยลิเวอร์พูล ใคร บวก8โอ้โหถ้าบวก8กูรวยเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยโอลิกี้ เท่าไหร่วะถ้าบวก8พลังเท่าไหร่วะเนี่ย112นะก็ไม่รวยหรอกมันก็น่าจะมีหลุดไปเยอะแล้วนะครับโอลิกี้ แต่มันเป็นนักเตะลิเวอร์พูลไงแฟนคลับลิเวอร์พูลเขาเยอะนี่ครับ เปิดไอคอนก่อนแล้วกันนะครับผมหลังๆจะเป็นบวก8แบบเนื้อๆเน้นๆแล้วนะครับ เฮ้ยมานั่งดูเลยวะ น้องชายผมนะครับผมก็เฮ้ยซีดานโอ้โหบรองครับตกใจนึกว่าซีดานนะครับ โรรองกอง ใช่ครับโรรองบองครับ โอ้โหทีนี้การ์ดก็เหลือแต่อย่างนี้แล้วนะครับ บวก8เหลือ บวก8เท่าไหร่กี่ใบเนี่ย7ใบครับผมเปิดแบบชัวร์ๆก่อนเลยครับตัวนี้ น่าจะได้ลุ้นน้อยสุดแล้วนะครับสำหรับบวก8ใบนี้นะครับไป เปิดไปเลยครับไม่ต้องมีสูตรไม่ต้องมีอะไรครับตอนนี้ โอ้โหประตู ใครเนี่ย โอ้โหยอริสครับ112โอ้ อยากจะร้องไห้แล้วโอ้โหมือขี้ใช่ไหมเลยนะครับประตูเฉย มาผมเราเหลือการ์ดอีก แค่2ใบนะครับสำหรับบวก8นะเอาแค่นี้แหละเราอะ ไม่ต้องเปิดใส่เยอะนะครับผม อันนี้คือการที่เราได้ เรียกว่าอะไร power up มา1ใบครับแต่ผมจะให้น้องผมเปิดให้ดู1ใบนะครับยืมดวงหน่อยแต่เปิดให้พี่ดูสิน้องมีสูตรป่ะ กดตรงที่แพ็ค สูตร อะไรของมึงวะเนี่ย แล้วกดไปเลยครับคำว่าเปิด สูตรนี้ โอ้ปี โอบลักครับ ปีอะไรเนี่ย เฮ้ยบวก8เฮ้ย116ครับผมแต่พลังค่าพลังมันเยอะแต่ว่าค่าตัวมันถูก 20,000 น่ะ เอาเรื่อง ตามผมบ้างครับเฮ้ยกดที่แพ็คนักเตะ ยืมสูตรหน่อยเดี๋ยวว่าเปิดครับไปครับโอ้บัก116เฮ้ยเอาเรื่องจัดผมว่าน่าจะนอกได้นะตัวเนี้ย BTB ครับเบอร์12ฝรั่งเศสครับ LB บวก6ครับผม โอ้โหผมต้องใส่ผมต้องยืมดวงน้องมาแล้วดูผมมือขี้ทั้งหลายเลยไอ้น้องเปิดให้พี่หน่อยเอาจำๆแบบเมื่อกี้เลยนะแต่ขอค่าตัวแพงๆหน่อยได้ปะ กดที่มูลค่านะครับมาอีกแล้วมึงสูตรเยอะจริงๆแล้วกดเปิดเลยเหรอ แค่เนี้ย ง่ายว่ะอีกแล้ว21อีกแล้วครับใครวะเนี่ยบราซิลครับ โอ้โหแบ็คบวก7ครับโอ้โห ให้8วะ บวก8มันเพิ่มพลังมาต้องบวกพลังมา4เลยเหรอ บวกเยอะจัดนะบวก8ก็ประมาณ110เองไม่ได้เยอะอะไรครับ ผมจะใช้สูตร ป้ายฟีฟ่าเรืองแสงครับทุกคน แสงสีทอง แสงสีทองมาแล้วไปเลยครับ ไปขอแบบลั่นๆโอ้โห 21จบแล้ว ผมไม่ได้ลุ้นแล้วโอ้ยบวก7โอ้โห50,000แต่มึงบวก8มาพลัง118เลยนะเว้ย โอ้โห นี่พลาดนิดเดียวเอง จัดให้พี่ทีสุดท้ายในน้องพี่เชื่อใจน้องนะเว้ย โอ้ยแม่งถ้าบวก8ผมรวยเลยนะเนี่ย118บางทีมันขายไม่ออกนะเว้ยเพราะว่า นักเตะ ผมแต่มันเป็นเอซีมิลานน่าจะออกนะ มาแล้วโอ้โหนูเนสปะเนี่ย ใครวะเนี่ย โอ้ยบวก8ครับ 7,000 เนี่ยโอ้โห มันบวก8อะแต่มันไม่ดังไงตัวที่มันโหแพงๆไม่บวก8วะ โอ้ยเอาเรื่องเกิน มาครับผมเหลือ ใบสุดท้ายครับใบนี้ ขอกดที่เลข1ครับ แล้วป้ายเรืองแสงอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อใจป้ายเรืองแสงครับว่ามันจะ เฮ้ย แมนยู37แม็กทอมบวก8ก็ได้บวก8บวก8บวก8เฮ้ยตัวนี้คุณอยากได้ เอาเรื่องแต่มึงลบพลังกูทำไมเนี่ย แม็กทอมบวก8ครับทุกคนเฮ้ยตัวนี้มันไม่น่าจะมีขายในตลาดมั้ง ขออนุญาตไปดูก่อนนะครับ ไอตัวที่อยากได้อะ ผมฟูลแมนยูอยู่แล้วโอบลักครับมีคนดักอยู่นะแต่ผมไม่ขายครับ ตัวนี้โอ้โหมีคนขายครับโอเค ค่าพลังมันสูงก็จริงครับแต่ว่ามันบวก8เท่าไหร่เฮ้ย โหอย่างนี้ขายออกนะบวก8อะราคาเนี้ย ยอริสครับขายได้อยู่นะ ขายเลยแล้วกันนะครับยอริสไปเผื่อเจอฟูลสเปอร์นะครับขายไปเลยครับ แบ็คมีคนรับอยู่ครับแล้วแบ็คทอมครับโอ้โห2คนครับ เอาเรื่องจัดๆครับแม็กทอมมิเน่นะครับ บุฟฟอนอะไรเนี่ยโอ้โห เอ้ยเกินไป แต่ว่าก็แบบ ตัวนี้มันราคาถูกเกินอ่ะ เอ้ยแจ๋วเลยนะครับ ก็กิจนี้สุดผมว่า ดีอยู่นะครับแต่ว่า ผมแม่งแบบลั่นไม่สุดว่ะถ้าตัวนี้มันสุดกว่านี้ก็น่าจะได้นะไอตัวเนี้ยแม่งเคยขึ้นไปเป็นแสนแล้วนะเว้ย ตกเฉยนะ เสียดายครับเสียดาย ก็ได้ประมาณ1รวมตังก็เป็น100,000 120,000 130,000ประมาณอันนี้ใส่รวมประมาณ150,000 170,000 180,000 200,000นะประมาณนั้นประมาณ200,000นะครับผม เฮ้ยราคาปาร์คผมรีเหรอ เดี๋ยวนะนักเตะมีราคารีด้วยเหรอโอ้โรนโดแม่งโคตรบั๊กเลยเวยเนย โอ้ วาลานผมลงไปตกต่ำเกิน โคครับโอ้ขายไม่ออกเลยนี่หนักกว่าเก่าเลยไอคอนตีมาขายไม่ออกสักตัวนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่า คุ้มแล้วกันนะครับได้ตัวที่อยากได้แล้วก็ได้ stat สูงสูงมา1ตัวนะครับก็ น้องผมนี่มือดีผมแม่งมือขี้ชิบหายเลยนะครับผมโอเคผมวันนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอตัวก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม